เอาใหม่อย่าพึ่งอ่ะสวัสดีพูดด้วย
P Y D ตา
สวัสดีจ้า ลูกชื่ออะไรคะ
อี
โชว์ก่อนโชว์
โต อ
โชกิน้องโชกิ
ี
วันนี้น้องโชกิจะมาเล่นเรื่องสัตว์นะคะ
ตา
นะคะ ช่วงนี้เป็น work from home คุณแม่ก็เลยมีเวลาให้น้องนะคะ โรงเรียนปิดด้วยนะ อ่ะมาคุณแม่ตั้งก่อนนะ อ่ะมาน้องกิตัวแรกตัวอะไรคะ
D ดา
พูดให้ชัดๆ tiger
เดยา
เสือ ไม่ใช่ มาถึงตัวแรกก็ผิดเลย ดูดูลายก่อน หัวมันอยู่ไหน เสืออยู่ไหน ดูดีๆ เสืออยู่ไหนคะ
นี่
Good อ่ะ เสือ น้องใส่ให้ตรง ใส่ให้ตรง ใส่ให้ตรง สองมือค่ะ คุณแม่เคยสอนแล้วว่าต้องใช้สองมือ ไม่ใช่ ลูกจับอันนี้ทีนึง เอาใหม่ ลูกดูก่อนมันตรงไหม
โด
ไม่ตรง เอาใหม่ วางให้ตรง เออ next one นี่ตัวอะไรคะ
เอฟ
ฮิปอะไร
อีโบ
อ่ะ ฮิปโป ลูกดูฮิปโปอยู่ไหน ดูสีตัวฮิปโปก่อน
ตู
สีชมพู อ่ะ ฮิปโปอยู่ไหนดูสิ Good อ่ะ ฮิปโป เก่งมาก วางให้ตรงอย่างนี้ <laughs> ต่อไปค่ะ
ฮ่าฮ่า
กระรอก กระรอกอยู่ไหนคะ Good job วางให้ตรงนะ next one ตัวอะไร ตัวอะไร
นู
หนู หนูอยู่ไหนคะ
น
เกู่งมาก อ่ะ หยิบเลยหนู <laughs> ใส่เลย ใช้เลนส์วายก็จะมองเห็นชัดนะ โอเค ต่อไปตัวอะไรคะ
ใด
กระต่าย อ่ะ กระต่ายอยู่ไหนคะคุณหนู
นี่
อ่า ใส่เลยกระต่ายหูยา
ยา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 
วๆ อ่า กระต่ายหูยาวๆ ต่อไปค่ะ ตัวอะไร แพะ
เป็ด
อ่า โกดแพะอยู่ไหนคะ
เป็ด
แพะ แพะร้องไง แบะ แบะ <laughs> ต่อไปตัวอะไรคะ หมีอะไร
เป็ดดา
แพนด้วยลูก
เจ็บดา
<laughs> พูดไม่ชัด หมีแพนด้า เกิด อ่า ใส่เลย หมีแพนด้า
โอ
ใส่ดีๆนะ ตึงขึ้นมานิด
อ
โอเค next one ตัวอะไรคะ นกอะไร
โอ
นกฮูก อ่ะ นกฮูกอยู่ไหน น้องกิ Good job นกฮูก Good girl next one หมีอะไร
มี
หมีโคอะไร
ยายา
อ่า หมีโคอาล่าอยู่ไหนคะ ไหนดูสิ ดูดีๆ ดูดีๆ
ดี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 
หมีโคอาล่าอยู่ไหน
ยายา
ดูสีตัวก่อน สีตัวหมีโคอาล่าแบบนี้ แล้วหน้าเขาต้องเป็นแบบไหน ไปดูไหนมาดูสิ ดูให้ทั่วก่อน มองให้ทั่ว มองให้ทั่วกระดาน
我的大
หมีอยู่ไหน หมีโคอาล่า
呀呀呀呀呀
Good job
呀
เก่งค่ะ
哟
เอาให้ตรง เอาให้ตรง แม่ช่วยนิดหน่อย โอเค good girl. Next one ตัวอะไร
เกีย
ไม่ใช่ ดูดีๆ สิงอะไร
จีโต
อ่า สิงโต สิงโตมาใส่เร็ว
อูอูอู
<laughs> สิงโต เป็นเจ้าป่าเลยนะ Lion
บาด
Good girl. Next one ตัวอะไรคะ
ยาว
แมว พูดให้ชัดๆแมว ไม่ใช่แยว
ยาว
แม
ยาว
วอ่า แมว
ยู
<laughs> Good. Next one ตัวอะไรคะ
ได้ได้
ไม่ใช่ ดูดีๆ bear
เยว
หมี
มี
อ่าหมีอยู่ไหน Good.
เด็ด
หมี ใส่ให้ตรง อ่ะ ต่อไปตัวอะไร
ดีดี
ลิง monkey monkey good ใส่ค่ะ เหลือน้อยๆแล้วเนี่ย ต่อไป กอริลลา
ยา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 
พูดไม่ชัด กอริลลา
ยายายา
ขำอย่างเดียวเจ้าอ้วน ใส่ให้ตรงหน่อยลูก อ่ะ ต่อไปตัวอะไรคะ ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย แกะ
Dad.
แกะอยู่ไหน ใส่ good girl. Last one ตัวอะไร วัว
Wow.
เก่งมากเลยน้องกิบปรบมือให้ตัวเองหน่อย หันมายิ้มหวานๆให้กล้องด้วยค่ะ แล้วก็ say bye bye ด้วย
Bye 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 bye.
พูดดีๆไม่เอา ไม่เอา bye bye แบบนี้พูดดีๆ bye bye ค่ะ พูดใหม่
Bye bye da.
bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะด้วยค่ะ
Ah.
พูดดีๆสะ
Wa di
อ่า
da.
เก่งมากค่ะ